คนเราเมื่อถึงช่วงอายุวัยหนึ่งแล้ว เราจะมองย้อนกลับไปเมื่อตอนเราเป็นวัยเด็ก และเราจะเริ่มมองเห็นว่าชีวิตแห่งความสุขของเราลดน้อยลงทุกวัน ทำไมถึงต้องว่าแบบนั้น ลองให้ทุกคนนึกย้อนไปเมื่อสมัยที่เรายังเป็นเด็กๆเท่าที่จำความได้ ไม่ว่าจะเป็นวัยอนุบาล ประถม มัธยม ตอนที่ยังไม่เริ่มเข้าสู่วัยทำงาน วัยที่เราต้องมีความรับผิดชอบ วัยที่เราต้องมีทั้งหน้าที่ที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า ทั้งกายและใจที่เราต้องรับผิดชอบ ทั้งครอบครัว คนที่เรารัก สมัยเมื่อตอนเรายังเป็นเด็ก เราเคยใช้ชีวิตแบบไม่ต้องคิดอะไร ใช้ชีวิตสนุก อยู่กับการเรียนรู้ มีความสุขกับพ่อแม่ มีความสุขกับเพื่อน คุณครู ชีวิตก็มีแค่นั้นแหละค่ะ นั่นแหละค่ะ เวลาที่เรามีความสุข เมื่อถึงวัยประถม มัธยม เราก็ยังใช้ชีวิตที่มีความสุขเช่นเดิม อาจจะมากยิ่งขึ้นจากตอนประถม ก็เป็นได้ นั่นก็เป็นแล้วแต่บุคคลนะคะ กิจกรรมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เรายังไม่เคยลอง ที่เรายังไม่เคยทำ ก็จะทำให้เกิดการเรียนรู้ พัฒนาความสามารถ รวมถึงความภูมิใจในตัวเอง จนไปถึงวัยอุดมศึกษาเข้ามหาวิทยาลัย ก็เป็นอีกหนึ่งชีวิตของความสุข แต่สำหรับบางคนอาจจะไม่ได้มีโอกาสนั้น ก็จะสิ้นสุดเวลาแห่งความสุขก็จะน้อยลง แต่สำหรับบางคนอาจจะไม่มีโอกาสนั้นได้เรียนในชั้นอุดมศึกษา รั้วมหาวิทยาลัย ก็จะต้องเริ่มเข้าสู่วัยทำงาน เพื่อหาเลี้ยงครอบครัว และนั่นแหละค่ะ วันที่เราจะเริ่มเข้าสู่วัยความสุขเหลือน้อยลงเรื่อยๆ วัยทำงานชีวิตที่เป็นชีวิตจริงๆ ความรับผิดชอบชีวิตที่เป็นชีวิตจริงๆ หลังจากนี้แหละค่ะ หลังจากวัยทำงาน ชีวิตหน้าที่ความรับผิดชอบ สิ่งต่างๆที่เราต้องเจอผู้คนรอบข้าง ก็จะไม่ได้ปฏิบัติกับเราเหมือนตอนที่เราเป็นเด็กแล้วค่ะ นี่แหละค่ะ คือชีวิตของมนุษย์ บางคนอาจจะเริ่มหมดวัยแห่งความสุขเร็ว บางคนก็อาจจะเริ่มช้าขึ้นอยู่กับแต่ละสภาพแวดล้อม แต่ละครอบครัว แต่ละบุคคลไปนะคะ แต่ทุกคนล้วนแล้วต้องมาที่จุดเดียวกัน พอถึงวัยแห่งความสุขลดเหลือน้อยแล้ว เมื่อเรารู้ตัว เราก็ต้องเริ่มหาความสุขให้ตัวเองใหม่ แต่อาจจะไม่ใช่สิ่งเดิมที่เราเคยมีความสุข แต่ให้เราหาความสุขจากสิ่งรอบข้าง จากสิ่งที่เรามี จากสิ่งที่อยู่ในตัวเรา สิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา และสิ่งที่อยู่กับเราให้เจอนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตวัยผู้ใหญ่นะคะ